ประเทศเลยนะฮะ ก็เราเราเราจะมา เสนอเฉพาะส่วนที่เป็นทำนองบรรเลงก็แล้วกันนะครับ ภาษาดั้งเดิมเขาเป็นภาษามาเลนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นคนจีนไม่ว่าคุณจะเป็นคนอินเดียเป็นฝรั่งเป็นอะไรอยู่ในประเทศนี้เวลาร้องเพลงนี้ร่วมกันก็จะร้องด้วยภาษาพื้นเมืองดั้งเดิมนะฮะ ขอเชิญฟังครับบทเพลงสิงคโปร์ครับ เสียเสียนะฮะ ขอบคุณมากครับบทเพลงสิงคโปร์นะครับจากประเทศสิงคโปร์เพื่อนบ้านลำดับที่สอง ใกล้ๆกับสิงคโปร์นะฮะก็จะมีประเทศเกิดใหม่ประเทศหนึ่งแล้วก็เป็นประเทศที่มาแรงนะฮะก็คือเกิดไม่นานแต่ว่าสามารถที่จะบริหารประเทศนะฮะในแง่ของการดำเนินธุรกิจนะได้ได้อย่าง เติบโตมากๆนะครับขายน้ำมันนะฮะจนกระทั่งมีสนามบินนานาชาติโดยกระทั่งมีสายการบินของตัวเองนะครับมี พื้นที่เล็กกว่าสิงคโปร์อีกนะแต่ว่ารายได้ต่อหัวของประชากรนะครับสูงสุดในภูมิภาคนี้ด้วยกันแล้วก็เขาแชร์ สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีภาษาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยกับคนมาเลนะครับเรารู้จักประเทศนี้ในชื่อของบรูไนดารุสเลมนะครับเพลงของบรูไน เป็นเพลงพื้นบ้านนะครับที่ใช้ร่วมกันกับมาเลเป็นส่วนใหญ่รู้จักคำว่าตลาดน้ำไหมครับ floating market ยุคนี้ไปไหนเราสบายเรามีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ในสังคมบรูไนเนี่ยมันเคยนะ ผมว่าบทเพลงนี้เป็นบทเพลงบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยว่า แม่น้ำลำคลองเนี่ยมี มีอิทธิพลมากๆต่อการ ใช้ชีวิตของผู้คนนะครับรวมไปถึงเรื่องของตลาดที่ เดินทางมากับสายน้ำก็คือจะมีแม่ค้าเนี่ยเอาผลไม้บ้างเอาอาหารการกินเอาแม้กระทั่งตุ๊กตานะ ไอ้บทเพลงนี้ที่เขาร้องกันคือวันนี้ฉันจะได้เห็นของเล่นอะไรอยู่ในเรือ แล้วก็แม่แม่ค้าคนนี้ก็จะพายเรือผ่านหน้าบ้านก็เป็นเด็กที่อยู่ริมน้ำอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยนะฮะจะจะมีแม่ค้าพ่อค้าพายเรืออยู่ผ่านทุกวัน ก็เอาบทเพลงของบรูไนเนี่ยมามาเตือนสติกันก็แล้วกันว่าความผูกพันของคนต่อวิถีชีวิตนะฮะแม้กระทั่งตลาดที่มันลอยน้ำได้เนี่ยนะครับในแต่ละวันเนี่ยมันทำให้เกิดความรื่นรม ในในชีวิตของเด็กอย่างไรนะฮะ ร้องอีกไหม ไม่ร้องอีกแล้วนะฮะ นั่งทางในก็แล้วกันนะครับไปไปไปนึกนึกทำนองเอาบทเพลงชื่อปาดีอันครับเพลงตลาดน้ำของบรูไน Terima kasih นะฮะ ก็ปาติยันนะครับบทเพลงตลาดน้ำ จังหวะที่เราเอามาเล่นเนี่ยเป็นจังหวะ ที่เขาใช้เต้นพื้นเมืองนะฮะเป็นจังหวะดานซ์ที่ เหมาะสำหรับสุขภาพของคุณย่าคุณยายนะฮะมันง่ายๆช้าๆเราเรียกว่าจังหวะซัมเปงนะครับบทเพลงต่อไปนะครับจะเป็นบทเพลงจากภาคพื้นทวีปบ้างนะครับฟังกลุ่มเกาะแล้วเดี๋ยวจะสำลักทะเลตายกันซะนะฮะก็เป็นบทเพลงวาบวิวนะฮะ เราเลือกมาเฉพาะเลยนะฮะ ว่าเป็นเพลงจากเวียดนาม เวียดนามเป็นอีกหนึ่งชาติที่น่าสนใจมากในฐานะของประเทศที่มีชาติพันธุ์นะฮะมากมายนะเพลงที่จะได้ยินนี้เขาจะนิยมร้องกันอยู่ในเขตตอนบนนะฮะเขตเหนือเหนือนะครับ ในแถวแถว ดองซอนแถวแถวมาจนถึงดานางเวอะไรพวกนี้นะครับเป็นดินแดนที่มีอารยธรรมเก่าแก่นะฮะอารยธรรมที่เราเรียกกันว่าอารยธรรมสำริดเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะในในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติมากๆนะครับบทเพลงร้องนะฮะที่จะดึงมาจากเขตตอนบนของเวียดนามเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่ตอนหลังมันกระจายไปทั้งทั้งประเทศเลยแล้วก็เป็นเพลงฮิตเพลงหนึ่งนะฮะ เป็นเพลงเก่าแก่โบราณที่เขาใช้ในการสอนลูกสอนหลานนะครับโดยเฉพาะครอบครัวไหนที่มีลูกสาวใจแตกนะครับก็ก็จะนินทากันด้วย บทเพลงแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องเล่านะฮะคล้ายๆกับเรื่องนิทาน หรือ ชาวบ้านเขาจะเรียกว่านินทาก็ได้นะฮะว่า ลูกสาวกลับบ้านแล้วพ่อแม่เห็นมากลับมาแบบโทรมยับหัวกระเซิงเลยเนี่ย อีหนูไปทำอะไรมานะครับ หนูก็บอกว่าไปเที่ยวมา หนูเสื้อผ้า ไปโดนลมพัดแล้วหมวกที่ปกติสาวเวียดนามต้องใส่หมวกเนี่ยหมวกก็ปลิวไปตามลมหายไปแล้วตอนที่ข้ามสะพาน เพื่อนบ้านได้ยินนะพวกพวกหูประประเภทอยากรู้อยากเห็นชาวบ้านเนี่ยมันมีกันทั้งอุษาคเนย์เนี่ยแหละนะฮะก็เอามาล้อเลียนเป็นเพลงเป็นเพลงร้องกันนะครับนินทานั่นแหละ แต่ว่าเป็นการเล่าเรื่องของว่าหญิงสาวนะครับเจอกับคนรักแล้วก็บอกคนรักว่าฉันจะให้หมวกฉันกับเธอฉันจะให้เสื้อฉันกับเธอกลับไปบ้านก็จะบอกพ่อแม่ว่าลมเนี่ยมันพัดไปแล้ว